ร่วมจำหน่ายสินค้านาทีทอง และยังมีการแจกกล้วยไม้ฟรี และยังมีกิจกรรมอื่น
ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีนโยบายในการพัฒนาตลาดสินค้าเกษตร เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันอังคารนะคะ แล้วก็เริ่มจัดมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมานั้น เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้
ท่านรองผู้อำนวยการท่านเกษตรและสหกรณ์ ที่มาเปิดงานที่จังหวัดสงขลา ซึ่ง ภายใต้ วิสัยทัศน์ของอตกที่ต้องการที่จะเป็นตลาดสินค้าเกษตรก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง แล้วก็ปัญหาอาหารที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยต้องการรับประทานทุกวันนะครับ เกษตรอินทรีย์เป็นแห่งแรกของประเทศไทยที่อตกที่ความต้องการมากยุโรปต้องการเป็นอย่างมาก
เพื่อที่จะตัดริบบิ้นนะคะเปิดงาน สอง หนึ่ง
แต่พอเราแกะเปลือกเขาแกะเปลือกเขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะเหมือนเราตอนแมลงเรียนเรียนหนูไม่ทราบว่าลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ ค่ะ เรียนเสร็จเออเออออฟฟิศคือว่าฉันอยู่ในคอนโดอยู่ในทาวน์เฮาส์ล่ะ
เรียนเชิญค่ะ นะคะเยี่ยมชมนะคะภายในงานนะคะกับ
เรียนชั่วโมงเดียวถ้าเรียน
ภายในส่วนของงาน
อาจจะขึ้นอยู่ตามข้างบ้าน นี่นะวางอยู่ตามข้างบ้านสามารถสร้างมูลค่าได้สามร้อยพันกว่าด้วย ต้นหนึ่ง ปีหนึ่งเนี่ยอันนี้
แต่แปดเดือนเราไม่ได้มองว่าเราจะต้องเลี้ยงเขาเราแค่วางทิ้งเขาไว้เฉย
แปดเดือน แล้วก็ ถ้าท่านเก็บได้ถึงสิบปีเนี่ย
ถอนขนไก่บ้านนอกให้จับเหมือนกับลักษณะว่าเรา ขูดมะละกอ
ก็จะตัดตัดแบบนี้ตัดขอบ
หนูแกะหมดแล้วเพื่อจะขึ้นเวทีง่ายๆนั่นแหละค่ะแค่นั้นแค่นั้นเองแค่นั้นเสร็จแล้ว
ก็ยิ่งสวย
ความสวย
ก็แล้วแต่
อันนี้เป็น
เป็นไงบ้างครับท่านครับ เป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับอร่อยอร่อยมาก
ขอบคุณครับ
เล่นอะไรไม่มี เดี๋ยวชอบต้นไม้มากก็ได้
คนขายตัวจริงไม่อยู่ก็มาเดียลำบาก
แต่ก็เลี้ยงไม้เลี้ยงไม้เลี้ยงไม้ เขามีผลิตภัณฑ์ด้วยครับ ตามลักษณะนิสัยมันจะออกหากินก่อน ก่อน
ใช่เพราะมันโตหนอมันตาย
กินเผื่อให้มันใบไม้มันแตกออกมาแล้ว
อ๋อตัดคือตัดส่วนไหนตัดส่วน
ว่าเราเสียดายไงบางทีมัน
ใช่ใช่ใช่
มันโล่งไปเลย
ค่ะ
อย่าพวกเราเนี่ยจะ
ค่ะ
พวกอะไรลำไร
ใช่ค่ะ
กลัวจะ
ต้องต้องแรกลิ้น ใช่
นี่นะคะที่อตกเป็นศูนย์เพาะนี่เป็นกล้วยกิ้งเห็ดแครงนะคะ มีเลยวันที่ห้านี่จะสอนสอนทุเรียน
ครับ
แล้วก็วันนี้
เร่งดอกอันไหนที่ไม่ออกดอกอันนี้มันเป็นตัวเปิดตาดอก ก็อันนี้ค่ะ มันจะเร่งดอกเร่งสีมันใช้กับพืชได้ทุกชนิดค่ะ
งานตลาดสินค้าเกษตรคุณภาพอตกจังหวัดสงขลาเนี่ย ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับ ก็เป็นการต่อยอดในโครงการหนึ่งจังหวัดหนึ่งอุตสาหกรรมการเกษตรของซึ่งเป็นนโยบายของอตกเนี่ยนะครับ ที่จะพัฒนาสินค้า เกษตรคุณภาพให้กับผู้บริโภคนะครับ เรามี นโยบายจากนโยบายของรัฐบาลในเรื่องตลาดนำการผลิตเนี่ยเราก็ จัดหาตลาดให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราพยายามสร้าง เกษตรกรที่ผลิตสินค้าเกษตรในเชิงคุณภาพ แล้วก็นำนวัตกรรมต่างๆมาผลิต สินค้าเกษตรกรให้มีมูลค่าสูงขึ้น อย่างเช่นในงานนี้นะครับผมอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมงาน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการสร้างอาชีพในเรื่องของของการทำมะพร้าวบอนไซ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้จักมาดูกันที่นี่ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเรามีวิธีในการสอนมะพร้าวจากลูกละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงปีเนี่ยอาจจะสร้างมูลค่าได้ถึงเป็นร้อยเป็นพันได้ ก็เชิญนะครับระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะที่ตลาดสินค้าเกษตรคุณภาพอตกจังหวัดสงขลา นอกจากท่านเลือกซื้อเรื่องหาสินค้าได้ ในเรื่องของสินค้าเกษตรคุณภาพแล้วเนี่ยนะครับ ท่านสามารถที่จะมาฝึกมาฝึกอาชีพมาเรียนรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของเห็ดแครงที่เป็นอุตสาหกรรมเห็ดแครงจังหวัดสงขลาหรืออาชีพใหม่วันนี้ที่ผมนำมาก็คือเรื่องของ การฝึกสอนให้ทำบอนไซมะพร้าวก็เชิญทุกท่านเข้ามาร่วมงานได้เลย